ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็มาแข่งกับคนในเกมนะครับ มาแข่งกันสองคน Hey you
What say?
ได้ยินเสียงปัญญาอ่อนของเขาไปแล้วใช่ไหมครับ เป่าหา
พ่อผม
ในการแข่งครั้งนี้นะครับ ทุกคนจะต้องพูดไปด้วยแล้วก็ต้องดัดเสียงไปด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลย
สวัสดีนะ ตอนนี้เราก็กำลังลงสู่เท่าที่แล้วนะ
สวัสดี เฮ้ย เสียงปัญญาอ่อนวะ
โอ้แดดไม่ติดทั้งคู่เลยนะ
ทำไมแดดไม่ติดวะ สวัสดี วันนี้ก็เราก็จะมาแข่งกันอีกแล้วนะ
สวัสดีทุกคนชาวโซเชียลแชมป์
ลง YouTube ไม่ได้ลงโซเชียลแคม โอ้โอย
โดนนะโดนนะโอ้โอ้ย
ยังจะต่อ
โดนใจ
ไม่รู้ ลองไม่เป็น
สัตว์เอ้ย
โอ้โอย
หัวกิ้วโดน
อย่ามายุ่ง อย่า แหม รีบไปไหน มารอกันก่อน เฮ้ย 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 เป็นด่านได้ไหม แต่เขาเลือกเองนี่ว่า Slayer Locky เหรอเชอคัดเข้ากิล
กิ้งก่า เอา ขอบคุณที่กด
สองคนนี้นะคะก็จะเป็นคนที่ได้ ลง YouTube นะครับ ก็ฝากทุกคน ฝาก Sub แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็จะฝากคลิปหน้ามาให้นะครับ กฎของคือ เอ้ย ให้กด ที่หนึ่งของรอบ ร่มเราร่มเรา ร่ม รมร้อน แดดไม่หินไม่เป็นนะเนี่ย แต่ก็ อยากทำอยากอวด
ยัง ผมได้เป็นแล้วก็อยากอวด
กิ้งก่าตามเนี่ย เฮ้ย ติดอีก เฮ้ย พระเจ้า อ่ะ งั้นมาดูคนอันนี้ก็แล้วกัน แตก ขออนุญาตนะครับ
เรียบร้อย
รีบตายทำไมครับ แต่เขาตายคนแรกเลยนี่ว่า อ่ะ ก็ชนะ หนึ่งรอบแล้ว ก็เหลืออีกหนึ่งรอบนะครับ เหลืออีกรอบ คนนี้เกี่ยวอะไรเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวม็อบยา
เดอะม็อบ <laughs> ก็ถ้าใครอยากจะเข้ากิลด์นะครับ ก็ถ้าเดี๋ยวผมจะฝากชื่อไปทางด้านล่างนะครับ ก็จะมีชื่อผมก่อนแล้วก็ชื่อกายนะครับ เอ้ย ชื่อกายนะครับ อยู่ในอันนี้ อยู่ในทางใต้คลิปด้วยนะครับ ก็ ถ้าใครเห็นออนก็ทักมาได้นะครับ แล้วก็ จะรับแอร์ทุกคนนะครับ แต่ว่าถ้าใคร แอร์รับมาด่านะครับ ก็
ขอให้หุบปากครับ
ระวังด้วยนะครับ เพราะว่า ไม่รู้ เพราะว่า ในกลุ่มมีตัวเอาไว้ฆ่าคนปากหมาอยู่นะครับ
ซึ่งเขาจะเผยแพร่ทุกที่นะครับ ทั้ง YouTube LINE โซเชียลแยม ต่างๆ
ก็ ถ้าใครอยากจะเข้ากิลด์นะครับ ก็ทักมานะครับ ถ้า เราก็จะเทสก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ต้อง ถ้ามีคนเยอะหน่อยก็ต้องชนะให้ติด1ใน3 2รอบนะครับ แต่ว่าถ้ามีแข่งกันแค่2คน1คนอะไรอย่างงี้ก็ต้องเอาให้ได้ที่1 2รอบนะครับ ถ้าแบบว่าได้ที่1แล้วไปได้ที่2อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะหมดสิทธิ์ในการเข้ากิลด์นะครับ กฎอาจจะดูยากไปหน่อย แต่ว่าถ้าลองทำจริงๆแล้ว ก็ง่ายนะ เพราะว่า กิวของผมก็กาก
ง่ายนะครับ ขนาดหัวกิวยังทำไม่ได้ ไอหัวกิวเฮงซวย
ไป
เวีย
ชมโกแล้วโจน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  อ้าว ตายตอนไหนอะ
ตายตั้งแต่ที่คุณชนนะครับ
อ๋อ เกือบทำไมวะ
ตอนนี้หัวกิวควบไม่อยู่
เฮ้ย
โดม
แป๊กเลยตอนนี้วะ ก็ดีทุกคนเห็นนะครับ ทางด้านขวามือทางด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นพวกมีสกายขึ้นตลอดเวลาครับ ก็ผมก็เล่นสกายกันนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะ add มาได้ก็ add มาได้นะครับ เดี๋ยวก็จะฝากคลิปไว้ทางด้านล่างนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยติดตามรับชมคลิปมาตลอดฝากคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยครับผมครับ บ๊ายบาย